และอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของวัดบูรพารามก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณอุโบสถนะคะ โอ้ยเทวดาพรมน้ำมนต์ให้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไป ภายในอุโบสถก่อนนะคะ ดูซิเข้าได้หรือเปล่า เข้าได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมี ป้ายพระบรมราชโองการนะคะ เราจะปกป้อง ชาวสยามและเราจะสื่อสารรักษา นี่นะคะ ให้เข้าไว้นอกเข้ามาแล้วนะคะภายใน อุโบสถนะคะของวัดบูรพารามค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาต เก็บ ภาพเป็นวิดีโอไว้นะคะบันทึกไว้ประวัติศาสตร์ ว่าวันที่ 19 กันยายน นะคะเป็นภาพวาด เกี่ยวกับพุทธประวัติทั้งหมดนะคะของแต่ละกันเลยนะคะ เราต้อง มองจากด้านนี้แล้วถ่ายด้านนี้นะถึงจะเห็น สวยงามมากเลยนะคะ เดินวนขวาปฏิบัติบูชา3รอบด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นภาพด้านนี้นะ ก็ เดินครบ3รอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะกราบพระแล้วต่อไปที่อื่นกันนะคะกราบพระพร้อมกัน ไปหลวงปู่ดูลย์กันเลยนะคะ